ผมด้วยนะครับ
มายไปเข้าห้องน้ำค่ะ ทุกคนคะใครเข้ามาแล้วช่วยกดให้หนูหน่อย กดแชร์ ช่วยกดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ อืมไม่หวานนะยิ้มสยองอะ คนดูพันหมื่นหมื่นแปดเดี๋ยวขอสองสองหมื่นก่อน
ใครเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ
หนูไม่ได้เหนื่อยหนูเครียดค่ะ อืม
ครับพี่ครับแม่เขาบอกว่าเขายิ้มแล้วให้เองยิ้มหวานบ้าง
ขอขอขอลงขอลง
ไม่ต้อง
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็จะมาขออนุญาตชี้แจงกับทุกคนพวกเราสองคนก็คือ รู้สึกเครียดมากตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเอง
เป็นต้นตอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นครับ
ใช่ คือหนูก็อยากจะมาขอพี่ๆว่า จากกระแสกระแสที่เกิดขึ้นนะคะดราม่า หนูจะบอกว่า หนูอยากให้พี่ๆนะคะ ทุกคนคือ คือทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือหนูอะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มรายการโหนกระแสพี่ทีมงานพี่ดิวพี่ฝัน แม่ตั๊กคือทุกทุกคนที่ช่วยหนูมาทุกคนอะหนูไม่มีหนูไม่เคยลืมค่ะแต่หนูอยากให้ทุกคนมองมองเจตนาของของคนของพี่ๆทุกคนที่เขาช่วยเหลือหนูช่วยเหลือหนู เจตนาของพวกเขาก็คือเขาหวังดี
ใช่ครับ
หนูไม่อยากให้ทุกคนเอาเขาไปเปรียบเทียบ หรือไม่อยากให้ไปเรียงลำดับขั้นตอนว่าคนนี้มาก่อนคนนี้มาหลัง เพราะสุดท้ายแล้วเจตนาของทุกคนคือหวังดีกับหนูอยากให้หนูมีอนาคตที่ดี หนูอยากให้ทุกคนมองมองตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่มีที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือผมไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเลยว่า เออคนนั้นคนนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงก็คือ ถ้าถ้านับตามเจตนาของแต่ละท่านที่มีพระคุณนะครับก็คือ ก็คือต้องการที่อยากจะช่วยเหลือผมกับแมงปอให้หลุดพ้นเรื่องจากพวกนี้ไปใช่ไหม
หนูอะหนูนิ่งหนูหนูหนูคือหนูเห็นผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันหรือว่าเขามีปัญหากันไม่ได้หนูก็ต้องหนูก็ต้องออกมาพูดหนูจริงๆแล้วหนูอยากจะเป็นคนที่นิ่งเพราะว่า
ใช่ครับ
หนูก็ไม่ได้อยากออกมาพูดแบบนี้แต่แต่ว่าในเมื่อมันเรื่องมันเกิดมาแบบนี้แล้วอะค่ะหนูก็ขอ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 พื้นที่ตรงนี้ในการพูด
ใช่
หนูจะเล่าให้ฟังว่าลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไง แต่หนูไม่อยากให้ทุกคน คือมาเปรียบเทียบหรือว่ามานับว่าคนนี้มาก่อนคนนี้มาหลังเพราะประเด็นตรงเนี้ยมันไม่ใช่เจตนามันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของของคนที่เขาเข้ามาช่วยหนูคนที่เขาเข้ามาช่วยหนูอ่ะ เขาคือหวังดีเอ้ยเด็กสองคนนี้เป็นเด็กกตัญญูหวังดีอยากจะช่วยอยากจะ support อยากจะสนับสนุนหนูอยากให้ทุกคนมองพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ที่เขาเข้ามาช่วยหนูว่าเขาทุกคนอ่ะเป็นคนดีเป็นคนที่มี จิตใจดีเมตตาเอ็นดูหนู
ใช่
แล้วหนูจะเล่าจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนฟัง และหนูหนูขออนุญาตขอขอร้องทุกคนว่าให้มันให้ทุกคนฟังหนูแล้วก็ เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปไปหาประเด็นหรือว่าไปหาอะไรให้พี่ๆเขาที่เขาเอ็นดูหนูเขา support หนูต้องต้องมาทุกข์ร้อนหัวใจเพราะว่าหนูสองคนเพราะหนูสองคนก็ไม่ได้รู้สึกดีค่ะทุกคนถ้าทุกคนรักหนูเอ็นดูหนูทุกวันนี้หนูหนูก็มีมีวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆทุกคนที่ดูหนูอยู่ตอนนี้เหมือนกัน หนูอยากให้ทุกคน อยู่กับปัจจุบันค่ะแล้วก็คือมองมองมองในแง่ดีมองมองเจตนาของทุกคนไม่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 ต้องมาสร้างปมเพื่อเพื่อให้คนนี้ดีกว่าคนนี้หรือคนนี้ดีกว่าคนนี้ทุกคนดีหมดค่ะถ้าเขาไม่ดีเขาจะไม่ยื่นมือมาช่วยหนูเลย
ใช่ แล้วก็ผมผมขอชี้แจงครับในเมื่อเอ่อแบบว่าประมาณว่าผมกับปอได้โอกาสมากกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับก็คือสุดท้ายแล้วอะครับก็คือผมก็ต้องอยากจะตอบต้องต้องต้องตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง คนไทยทุกคนอยู่แล้วครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นจาก ความที่ไม่ได้ตั้งใจของ คือผมก็ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มายืนอยู่จุดจุดนี้ครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมองว่าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพี่คนไหนแม่แม่คนไหนหรือพ่อพ่อคนไหนทุกคนคือผู้มีพระคุณ ทุกคนคือผู้ที่ เห็นใจเมตตาแล้วก็เอ็นดูผมกับแมงปอ ก็คือผมไม่อยากให้ทุกคนเอาไปเปรียบเทียบกันคือผมไม่เคยลืมใครเลยครับคือ
เราไม่เคยลืม
ใช่
คือเราอะไม่มีหนึ่งก็ไม่มีสองทุกคนเข้าใจไหมคะเวลาเราจะนับเลขมันไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีสองก็ไม่มีสามคือทุกคนเขาช่วยกัน
ใช่ครับ
เขา support หนูด้วยกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่ม รายการโหนกระแสพี่ดิวพี่ฝันทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ว่าใครช่วยหนูบ้างและหนูหนูไม่เคยลืม หนูไม่เคยลืม และหนูอยากให้ทุกคนให้เกียรติให้เกียรติซึ่งกันและกันคือเวลาเวลาที่แบบ พี่ๆเขาไลฟ์หรือว่าพี่ๆเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยแบบว่า ช่วย ไม่มาคอมเมนต์อะไรในทางที่มันลบๆได้ไหมคะ หนูหนูขอแค่นี้แหละค่ะ
อยากให้ทุกคนแบบ คือดูที่เจตนาพวกพี่ๆเขาครับก็คือพี่ๆเขาเจตนาก็คือพี่ๆเขาต้องการที่อยากจะช่วยเหลือ เอ็นดูเมตตาผมสองคนแต่สุดท้ายแล้วอ่ะอนาคต ผมก็ต้องไปตอบแทนทุกๆท่านอยากจะช่วยเหลือคนที่ยากไร้
ใช่เราก็ต้องตอบแทนสังคม
แน่นอนครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่มาฟังหนูในวันนี้หนูก็อยากให้ทุกคน นั่นแหละที่หนูพูดไปหมดแล้ว ยิ้ม บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ
หนูจำเป็นต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องทุกคนที่เขาช่วยเหลือหนูสองคนหนูไม่อยากให้เขามาทะเลาะกันเพราะว่าคอมเมนต์หรือกระแสต่างๆที่ทุกคนกำลังปั่นหรือกำลังสร้างสร้างให้มันเป็นเรื่องให้เขาต้องมาทะเลาะกันเพราะหนู หนูก็เลยหนูไม่ได้รู้สึกหนูไม่ได้รู้สึกสบายใจหนูก็ขอพูด ขอให้พี่ๆมองที่ จุดประสงค์ของเขา ความหวังดีของเขา ความเมตตา ความเอ็นดู ความตั้งใจของเขาที่อยากจะช่วยหนู หนูไม่อยากให้ทุกคนเอาไปเปรียบเทียบ ใครมากใครน้อย ใครมาก่อนใครมาหลัง ทุกคนแล้วล้วนมีแต่ความหวังดีให้หนูหมดทุกคน
ใช่
ใช่ ทุกคนมีเจตนาที่ดีกับหนู เพราะฉะนั้นหนูขอให้ทุกคนเห็นใจแล้วก็
ไม่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนถึงทุกวันนี้ก็คือทุกคนก็คือหวังดีกับผมกับปอ
ใช่ ใช่ ค่ะ ขอบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ
ครับ